มีความละลาย สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัต สาวรัตอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ลุกแต่เลิกตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ไปนี่แหละแล้วจังเมียนมัน สิพากันออกตลาดพี่น้อง แต่ ช่วยเขาก่อน ปลุกหลานกูตื่น เปิดนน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 สิบเทื่อก็บ่ติงเพลง ย้านไฟมันไหม้หม้อก็เลยช่วยป้าก่อน โอ้ย อากาศยามเช้า มื้อนี้ก็เย็นเติบเนาะ ก็บ่เย็นดอกมันเป็นปกติเพราะว่าตอนเช้าอากาศมันสิเย็น แต่พอสวยมานี่อยู่บ่ได้เลยอากาศร้อน ก็ หมูหมาก็บ่ทันเกลือพี่น้องเอ้ย ไปมาแต่กระดาษก่อนซะ ตลาดวายบ่ตะบ่จักปานนี้ โอ้ยหอนหอนหอน โอ้ แบ่งใส่ถุงหนึ่งซะ อ้ายา
จนสวดก็ติด
เราต้องมาเขาหลายเพราะว่ามื้อนี้เราสิออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ว่ามื้อนี้ บ่ได้มาจังเมียมัน มื้อนี้เราสิไปตลาดอยู่บึงไส้เนาะเป็นตลาดข้างเรือน ตลาดอยู่ข้างบ้านข้างเฮือนเนาะบ่แม่นข้างเฮือนนะข้างบ้านนี่แหละใกล้ๆที่ว่าเราไปบางเทื่อนั้นเนาะ แล้วก็ บ่แม่น <laughs> ไสน้ออยู่ไสน้อ นี่บ่ หวย จกบ่ถือจักเทื่อหวยเอาเลย โอ้ยพี่ <laughs> เรามีงบอยู่ 300,000 บ่รู้ว่าสิได้อิหยังมาแหน่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะแม่ย่าก็ฝากซื้อของเนาะ ซื้อแบบกับข้าวอิหยังเป็นพวกซี้นหรือว่าแนวมาไว้เฮ็ดกินให้ลูกหลานเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าเราสิได้อิหยังมาแหน่หรือว่าตลาดวายบ่บ่จักพี่น้องไปไปไปฟ้าวไปไป
แม่ก็เว้า โอ้ขายโรตีนะ ที่จอดนี่นี่
ทำไมดอกคอบ่ โอ้ย
เออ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 เอ้ย
ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง <laughs> ดีใจตลาดบ่ทันได้วายพี่น้องคนยังหลายอยู่แต่ว่าซี้นหมูเราสิเบิดแล้วหรือยัง โอ้คนเสียปีไป ยังมาหาคนเสียปี 0870
ได้อีช้างค่ะ
นี่บ่ได้เอาเนาะ ฮะ อ๋อปีฮะ ยังเลยรถเตอเว้ย
อยากมาหารถเนาะเดี๋ยวมันหาตอนออกเมื่อผมบ่มีบัตร พี่น้องมื้อนี้ก็มากับหลานสาวสองคน สบายดีน้องเบล
ไปดี
ตื่นอันนั้น มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่ก็เป็นตลาดวันตลาดนัด เดี๋ยวเราสิเข้าไปโซน ซี้นหมูก่อนเนาะแล้วจั่งออกมาเลาะซื้อผักพี่น้อง คนหลายดีว่ะ คิดว่าตลาดสิวายไปเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราย่างไป โซนซี้นหมูกันเลยเนาะเดี๋ยวมันสิบ่ทัน ไป
มันมีแบบบ่มีสายแบบบ่มีสายโตนมไง
โอ้ย โอ้ทันอยู่ อะ ทันอยู่พี่น้องคิดว่าสิมาบ่ทัน โล80
งูเลือด
เจ็บดัง โล80โล80เป็นเงินไทยก็ประมาณพอดี300พอดีเลย โลละ300โลโลเนาะ130เออ130 บาทผิดไรผิดฝาพี่น้อง
300
ไปได้เดทอันนั้น <laughs> เดท70
เล่นบ่เพชรเจ้า
ซื้อหมูอันนี้ก็เบิดเหลือ60,000พี่น้อง
เมื่อ
สีหาผักไปปลูกนำเพราะว่าเฮ็ดสวนไว้เมื่อวาน เสียดายมันบ่แก่นะ ถ้ามันแก่นะเอาไปหนีบ ผักแบบสายตัวนี้เนาะ
ห้องปองได้ล่ะ นี่ผักกาด
ผักกระโพดอีหยังนะไปซื้อ
ข้าวโพดข้าวเหนียวหรือมันดีเมใส่ถุง 3 ถุง 50 7ผักบ่ได้3 ถุง 50ตีแดงเลือกเอา เออตอนแรก บ่ได้ได้แต่3 ถุง 5 50เลือกผักเนนะเก็บผัก มาไงห้าผักเก้า
พวกมาอันนี้ว่า300,000เลย ได้สามทงว่า300,000ไปเดี๋ยวเราไปรออีก
30เอาเครื่องโลเนาะ ปลางามๆเลยปลาเมื่อคืน
กองทิพย์ปลาแก้ว
แม่น
ปลาแก้วบ่
แม่น เอาเครื่องโลเนาะ
เอ้าแม่นบ่
งามๆ
ปลาแก้ว
ตื่มไหมนะ ตื่มเลยได้
เออ ปลาซิวก็แม่นบ่แม่นปลาซิวมันก็มีเกล็ดตัวละ
ปลาแก้ว
แก้วมันบ่มีเกล็ด อ้าว
มาเอาซอยนี่
เอา10,000
เครื่องโลตี
<laughs> ซื้อไปฝากผู้เฒ่า
นะใจมากแต่ได้ฮะ
อืม เออ เป็นทางอันนั้นอีกแล้วค่ะ จกใหม่อีกพี่น้องเอ้ย เอาไปให้เพิ่น ได้ของมาฝากแม่ใหญ่พี่น้องแล้วก็ซี้นหมู เดี๋ยวเราก็สิพากันออกเมือเลยเนาะเพราะว่าเราเบิดงบเลยพี่น้อง เบิดแนวสิซื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าเราสิเอาของไปไว้ บ่ทันได้ย่างไปโซนนะคะ เอาบ่ลูกลูกเก็บเอาบ่ เอาบ่ เงินก็อยากเบิดเลย มาใส่ มาแต่บางกะโพดเมื่อ สิซื้ออัน เป็นพวก หัวหอมกระเทียมมาไว้เพราะว่าเรา ไปย่างเลาะเบิ่งอีกก่อนเนาะหอมปลาแดกเด้พี่น้อง นี่บ่ ถุงเท่าใดปลาแดก
60
หอมอะดิ บัดมาก่อนซะจั่งสิเอา <laughs> ไปเลาะก่อน หอมอะดิพี่น้องเอ้ย เจ็บหลังเจ็บไหล่ ผู้บ่าวขายข้าวโพดโอ๊ย
เอาหัวตัวใหม่เลิกอะไรแน่
ไป พอละ เบิดงบแหละก็สิเว้า เบิดแต่ล้นแต่เบิดแต่ซื้อซี้นหมู เออ ดื่มยาสูบแม่ใหญ่บัดนี้ซื้อในไส อยู่ไหนพุ่นบ่ เอื้อยนี่เนาะ ไปซื้อยาอันนั้นยาพันยากรอกให้แม่ใหญ่ก่อน
ไม่ใช่เขายุบเองนะ
นี่เด้อ ยาสูบ แม่นเบิดสองคือกันบ่
ก็ได้เนี่ยของมันอ่อนผมว่า
เขาอันนั้นเขาให้ซิมอยู่แต่ว่าซิมบ่เป็น ขายดี
นี่เขาก็เอาอันนี้เขาก็เอา มือนี้บ่เอา มือนี้บ่เอาน้ำคอยเนาะมือนี้เนาะ ย่าละ30กับซับคอยเศร้าพัน อันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอายังหวานป้าบ้านตรงนี่เสือดำนี่มาชื่อชะคอยนะเด้อ
โอ้ยเบิดแล้วบัดนี้
ก็นี่
เบิดแล้วเบิดเงินแล้วไปเมื่อ ออกเมื่อเฮาบัดนี้ ว่าสิออกเมื่อแต่โดนยังอยู่ในตลาดอยู่ <laughs> อยากมีแนวสิซื้อแต่ว่าเงินเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เรือนเนาะว่าเราสิเบิดเงินเท่าใด
ใช่ว่าสิมา
เบิด เกือบจะเข้า5-6แสนพอดีเกือบ1,000 บาทพอดีพี่น้องเอ้ยหน้าอยากร้อนอยู่ <laughs> เมื่ออีเด้จ้ะบัดนี้ บ่ได้บ่ได้แล้วสิเมื่ออีเด้เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเมื่ออยู่หน้าก็สิมากินอยู่เรือนพู้นแหละบ่ซื้อมันดอก <laughs> ไปกับบ้าน
เอ๊ะ มาแล้ว
เก็บคืนนอน เอาหอเถื่อนไปจนเมื่อย แล้วก็กินแค่จะสิ เออจะไปแบ่งกันกินเพื่อนให้มันฟูกันได้ นอน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาไป ไป เนี่ยเขาสิมาได้เบิ่งเนาะว่าเฮาได้อิหยังแหน่แล้วก็เบิดไปเท่าใดพี่น้อง เก็บมาพี่ ถ่ายมาจังสิมันจังเห็น
ลายมือ
หนังทางนี้มันจะเรียนหนูค่ะมันมืด
ชาวนาเก็บเลย
เป็นไง ฮะ
อีกู
ไอ้คนมาตัวน่ะสิได้เบิ่งว่า เงินคำกำแก้วเรือเท่าไหร่เนาะ ไปมากินพร้อมกันหยิบกินแต่ผู้เดียวหมอนี่ มุดเลยสิบ่ได้กินน้ำแหงบ่มีเงินเนาะ อีกก็กินให้มันถูกกันก็สิจัดระบบระเบียบ นับแดกก็มาได้เบิ่งเงินคืนเบิ่งเนาะ ไปกดออกเมื่อคืน เมื่อวาน ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแหละก็ซื้อเครื่องซื้อของเหลือ970,000ปลายพัน มาได้เบิ่งอันนี้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยเหลือ300,000เบิดไป
มืดไป 600,000
670,000
เอกปุ่น
670,000ปาด พันกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
หนึ่ง
300,000ก็สิไปหา
กุ้ง
ก็สิซื้อมาใส่ ตู้เย็นไว้น้ำแต่ก็อันนี้ไว้น้ำ มีเส้นเฟอ
อะไรกุ้ง 60,000มัน
กุ้งบ่ได้กินมื้อนี้ดอก สิเข้าตู้เย็นไว้เป็นพวกผักพวกนั้น อันนี้ก็20,000อันนี้ก็25,000คือเทนตอนไปขายนำแม่อยู่ร้อยเอ็ดโลละ13 บาทพี่น้องเอ้ยอยู่ฝั่งไทย อยู่นี่โล25,000 40กว่าบาท ตะน้อย ตะน้อยเถอะ กะซี้นหมูโลละ130รวมเบิดอันนี้เป็น160,000ก็ถูกอยู่ประมาณ3 6 18 200กว่าบาทเบิดนี่ ตั้งค่ามันแล้วก็อันนี้มัน
เอออย่าน้อยอย่าเอามาดี
ถ้าก็สิแบ่งอย่าดิ้นติล่ะว่าเขาซื้อมาไว้กินเด้นี่หัว เออบ่แม่นแนวดิ้นเด้นี่คือมีแต่เงินค้ำเด้นี่ แล้วก็เฮาสิแบ่งตัวใดเป็นของแม่ใหญ่เราก็สิแบ่งไว้ให้แล้วเนาะ ของเพิ่นมียาสูบแล้วก็
ปลา
ปลาโอ้ยเละเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปปลาแก้ว ยังมีเปลือกแก้วนะ
ปลาแก้วคองนะเขาว่า
น่ะ เออ น่าจะเป็นปลาแก้วลำคอง
กระดูก
แล้วก็แบ่งซี้นหมูมาให้หลานกับมะถั่วอิหยัง
แต่ก็เมื่อส่งบักอันนี้
เออ
ปะ
ไม่ถึงเจ้า
เดี๋ยวเมื่อแต่เช้าพุ่นเด้อ
แต่คือบ่เมื่อซะ
เอ๊ะ
ดื้อและแขนขาบาดเบิดเลย ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย